สวัสดีครับมาพบกับฟาร์มในไร่ FTJ Family ครับผมวันนี้นะครับ PF ก็จะมีสาระนะครับที่เกี่ยวกับการฟักไข่ของแม่ไก่ในหน้าร้อนเนาะคือเข้าใจว่าหลายๆ คนอาจจะเคยเจอปัญหาแบบนี้เข้ามานะครับคือ 1 การฟักไข่ในหน้าร้อนเนี่ยแม่ไก่อาจจะฟักไข่แล้วไม่ค่อยติด คือไม่ค่อยได้ลูกนะครับคืออากาศมันร้อนไงทำให้เชื้อมันตายนะครับผมเชื้อที่กำลังเดินในไข่เนี่ยตอนแรกที่เราส่องเข้าไปในอาทิตย์แรกนะครับหรือ2อาทิตย์แรกอาจจะ เชื้อยังเดินอยู่นะครับแต่พอเข้าอาทิตย์ที่3นะครับ เชื้อก็จะเริ่ม หยุดชะงักหรือเชื้อตายนะครับหรือว่า อีกกรณีหนึ่งคือพอไปเริ่มเป็นตัวลูกไก่แล้วเกิดอาการแห้งข้างในนะครับผมเพราะอากาศมันร้อนมาก น้ำแห้งข้างในเนี่ยมันก็เลยทำให้ไข่ไก่ที่เราควรจะได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยที่ออกมาเป็นลูกไก่เนี่ยมันก็เลยไม่มีใช่ไหม คือวิธีแก้ไขพี่ว่าเคยได้บอกไปตั้งหลายทีแล้วนะครับผมคือถ้าเกิดเราฟักในตะกร้า แล้วมีฟางรองเนี่ย นะครับเราก็ใช้ วิธีการคือเอาไข่เนี่ยไปลอยน้ำบ่อยๆไม่ใช่บ่อยๆคือแม่งทุกวันทั้งวันลอยอยู่นั่นแหละไม่ใช่นะครับผมก็สักวันละครั้งนะครับหรือ 2-3 วันครั้งหรือรู้สึกว่าวันไหนที่มันร้อนจริงๆแล้วก็รู้สึกว่าช่วงนี้ก็น่าจะทุกวันนะนั้นในช่วงเวลาตอนเที่ยงนะครับผมเอาไข่มา ลอยน้ำนะครับในน้ำเย็นนะไม่ใช่น้ำอุ่นนะครับผมน้ำเย็นนะฮะน้ำในโอ่งมังกรเราที่อยู่ในร่มเนี่ยมันก็จะน่าจะเย็นเนาะไม่ใช่น้ำในตู้เย็นนะคือน้ำที่อยู่ในโอ่งนะครับคือแต่ก็ไม่ใช่น้ำอุ่นที่ตากแดดนะครับผมก็คือน้ำโอ่งที่อยู่ในร่มมันก็จะเย็นนิดนึงแล้วก็มาลอยนะครับลอยสัก 2-3 นาทีเพื่อที่จะให้อุณหภูมิในไข่มันลดลงก็จะช่วยได้ในระดับหนึ่งนะครับแต่ถ้าเกิดใคร ที่ฟักในโอ่ง ก็ให้เอาผ้านะครับไปโปะที่โอ่งแล้วก็เอาน้ำพรมให้ผ้าเปียกแฉะนะครับโอ่งมันก็จะชื้นนะครับบรรยากาศในโอ่งมันก็จะ ทุเลาลงได้นะครับก็จะได้ ลูกไก่ที่ออกมาเต็มเม็ดเต็มหน่วยแต่คราวนี้เนี่ยมันก็จะมีอีกกรณีหนึ่งคือ พอลูกไก่แม่ไก่ลูกไก่เขาก็เตาะเปลือกมาเนี่ยแล้วอากาศมันร้อนจังหวะแม่ไก่เขาหอบ นะครับจังหวะแม่ไก่เขาทิ้งหอบตัวหอบโยนโยนตัวโยนหอบอ้าปากหอบตัวเขาก็จะขย่ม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  ก็จะไปกระแทกเปลือกไข่ ที่ลูกไก่เขาจิกกระเตาะเปลือกออกมานะครับไข่จะ มีอยู่3ชั้นนะครับผมซึ่งพี่เอฟก็ไม่ได้ศึกษาว่าเขาเรียกว่าอะไรได้อะไรบ้างแต่จะอธิบายฟังว่าคือ1เปลือกข้างนอกที่มันแข็งแข็ง ชั้นที่1ใช่ไหม ชั้นที่2คือพังผืดสีขาวๆค่อนข้างที่จะหนาๆเหนียวๆนะครับคือชั้นที่2ชั้นที่3นะครับคือพังผืดด้านในที่บางๆที่หุ้มตัวไก่อยู่ตัวลูกไก่อยู่นะครับ พอลูกไก่เขาจิกเปลือกทะลุออกมาพอแม่ไก่เขาหอบตัวโยนโยนโยนเนี่ยมันก็จะกลายเป็นการบดเปลือกให้มันละเอียดละเอียดทั้งหมดนะครับแล้วเปลือกมันก็จะล่อนออก พอล่อนออกเนี่ย คราวนี้มันยังไม่ถึงเวลาที่ไก่เขาจะดิ้น ให้ถุงมันแตกออกมาทั้งหมดนะครับมันก็จะล่อนออกเหลือแต่เปลือกสีขาวๆนึกออกไหมเปลือกสีขาวๆชั้นที่2ที่มันหนาๆหน่อย ด้วยพออากาศมันร้อนมันก็จะแห้งและคุมเหมือนเราซีนเหมือนเราซีนอะไรสักอย่างหนึ่งที่ให้ มันดูดถุงสุญญากาศออกมันก็จะขดรัดตัวลูกเจี๊ยบปุ๊บห่ออยู่อย่างเงี้ย ถ้าเราไม่เห็นเขาก็จะแห้งนะครับแห้งแล้วตายไปแต่ถ้าเราเห็นเราไปแกะไอ้เปลือกสีขาวๆออกก็จะมีพังผืดเล็กๆบางๆใสๆอยู่ข้างในอีกชั้นหนึ่งนะครับผมซึ่งชั้นนั้นเนี่ยถ้าเขายังไม่ถึงอายุที่จะออกพอเราแกะมันจะกลายเป็นเลือด นะครับเลือดมันก็จะไหลออกมาลูกเจี๊ยบก็จะเกิดการเสียหายหรือตายได้อีกคือมันเป็นกรณีที่แบบ น่าเสียดายทั้งสองกรณีนะครับคราวนี้ ทำยังไงนะฮะทำยังไงคือถ้าเกิดเราไปเจอนะครับไม่ว่าจะเจอช่วงเวลาไหนช่วงที่มันห่อแข็งแล้วนะครับหรือว่ากำลังจะห่อหรืออะไรก็ช่างที่เราไปเจอแล้วเปลือกไข่มันเกิดอาการแบบนั้นไม่ว่ามันจะกระตอบเปลือกแข็งออกไปครึ่งตัวหรือกระตอบออกไปทั้งหมดก็ช่างอย่าตกใจ ดูว่าลูกเจี๊ยบเขายังแข็งแรงดีไหม ปากมันยังไม่เป็นสีม่วงคือยังเป็นสีปกติอยู่เลยลูกเจี๊ยบยังร้องเปียบเปียบอยู่เลยแต่โดนห่อ อ่ะเรามาทำวิธีโดยการที่เราเอาไข่นั้นออกมาจากแม่เขาเลยนะครับผมพอออกมาจากแม่เขาเสร็จ เอามาใส่ภาชนะเอาผ้ารองก็ได้หรือจะใส่จานเอาผ้ารองอะไรก็ได้นะครับที่ให้มีผ้ารองนะครับแล้วให้เอาน้ำหยด นะครับน้ำหยดค่อยๆหยดใส่ตามขอบเปลือกไข่ที่เปลือกไข่ถ้ายังไม่หลุดหมดก็หยอดตามขอบแต่ถ้าเกิดหลุดหมดแล้วก็พยายามหยดใส่ตัวพังผืดไอตัวเปลือกไข่ชั้นที่2ที่เป็นสีขาวๆเนี่ยหยดเข้าไปมันจะลื่นนะครับน้ำจะลื่นปรึ๊ดออกไปเลยนะครับถ้ามันหลุดออกหมดแล้วถ้าไม่มีเปลือกนะ ให้เอานิ้วจุ่มน้ำแล้วค่อยๆแตะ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 เงี้ยแตะแตะแล้วก็แตะไล่ให้ทั่วให้น้ำมันค่อยๆซึมเข้าไปซึมเข้าไปซึมเข้าไปสักพักหนึ่งอย่ารีบไปแกะพอเขาซึมเข้าไปสักพักปล่อยสักนิดนึงนะครับปล่อยระยะเวลาสักนิดนึงแล้วเปลือกไข่เขาก็จะค่อยชุ่มน้ำแล้วก็จะค่อยๆเปิดออกนะค่อยๆเปิดออกแล้วค่อยหยอดน้ำ ให้โดนตัวไก่เพื่อที่จะให้ไปโดนชั้นที่3ที่เป็นชั้นบางๆข้างในให้มันรู้สึกชุ่มน้ำนะครับผมให้รู้สึกชุ่มน้ำชุ่มฉ่ำแล้ววางไว้เลยอย่าไปแกะนะครับไม่ต้องไปแกะไม่ต้องไปทำอะไรเลยนะครับผมก็คอยหยอดน้ำไว้สักแป๊บสัก พอเขาชุ่มทั่วแล้วก็ไม่ต้องหยอดแล้วแล้วก็วางไว้ เดี๋ยวลูกไก่เขาจะค่อยๆเอาเท้าถีบเอาตีนถีบเอาตีนเขี่ยค่อยๆดิ้นออกดิ้นออกเพราะว่า เขาเริ่มรู้สึกแล้วว่าหนังที่หุ้มเขาเนี่ย มันเริ่มยืดหยุ่นแล้วมันเริ่มคลายตัวแล้วเขาก็จะค่อยคุ้ยเขี่ยเลยตอนแรกเขาจะนิ่นเขาจะขยับตัวไม่ได้ พอเขารู้สึกว่าโล่งปุ๊บเขาจะคุ้ยเขี่ยดันออกดันออกดันออกแล้วก็ จะดันตัวเองออกมานะครับแล้วรกตรงสายสะดือที่ติดกับพังผืด ก็จะหลุดออกมาเองถ้าเกิดเราแกะออกเนี่ยมันจะหลุดแบบฝืนธรรมชาติแล้วเลือดมันจะไหลแล้วลูกไก่เขาจะตายได้นะแต่ถ้าอย่างเงี้ยหยอดน้ำค่อยๆหยอดลงไปหยอดลงไปให้เขาดิ้นออกมาเองดิ้นออกดิ้นออกดิ้นออกก็จะหลุดออกจากตัวไข่ เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วก็ให้เอาลูกเจี๊ยบเนี่ยนะครับ ที่ดิ้นออกมาแล้วใส่ลงไปในผ้าแล้วก็ หากระป๊อกหรืออะไรเล็กๆอ่ะแบบของพี่เอฟเนี่ยนะฮะแล้วก็ใส่ลงไปให้มันเป็นรูปกลวยแบบนี้นะครับ แล้วจับตัวไก่ตั้งไว้นะลูกไก่เขาจะค่อยๆยันตัว เพราะว่าเราไม่รู้ ว่าการที่รัดมือรัดเข้าไปเนี่ยเท้าเขาจะอยู่ปกติหรือเปล่านะครับ แต่ถ้าเกิดเราใช้ถ้วยเล็ก ๆ เนี่ย ทำให้เขาได้ประคองตัวไม่ถึงกับถ้วยนะ ให้มันใหญ่หน่อยนึงนะครับ ให้เขาประคองตัวยืนขึ้นมาได้เนี่ย แล้วก็วางเขาไว้เลยครับ เพราะว่ามันอากาศมันร้อนอยู่แล้วนะครับ วางในร่มนะไม่ใช่วางตากแดดนะฮะอย่าไปวางในห้องแอร์นะวางอุณหภูมิปกตินะครับเดี๋ยวไก่เขาก็จะเริ่มตัวแห้งแล้วเขาจะค่อยๆยืนนะครับ ยืนแล้วค่อยๆเอาเท้ายันเดี๋ยวเท้าเขาก็จะเริ่มเข้ารูปเข้ารอย นะครับ จนตอนเย็นนะพอจนตอนเย็นเสร็จแล้วลูกเจี๊ยบเริ่มขนแห้งและร้องเสียงดังแล้วเราก็เอาไปคืนแม่เขาเอาไปวางไว้แหละครับ เดี๋ยวเขาจะค่อยๆ แต่ตอนวางต้องระวังนะครับ ผมอย่าไปชื่อยื่นล่าอย่างนี้ให้ เอาลูกไก่ให้แม่ไก่เห็นเพราะแม่ไก่บางตัวดุเขาจะวิ่งเข้ามาจิกนะครับ ให้เอามือเราจับแล้วงวมรวมนี้แล้วสอดไปทางมือเรา เวลาแม่ไก่จิกก็จะจิกโดนมือเรา แล้วเราก็ค่อยๆเอาลูกไก่วางกับดินนะครับ แล้วเราก็เอามือ เอาวางกับดินเสร็จแล้วก็เราก็ปล่อยปุ๊บแล้วเราค่อยๆเอามือเราออกนะฮะลูกไก่ก็จะอยู่กับดินสักระยะหนึ่งเดี๋ยวพวก พี่ๆเขาจะวิ่งเข้ามาหาเขาเข้ามาเล่นอยู่เขาสักพักหนึ่ง โอเค ก็อย่างที่บอกกันแหละครับ ค่อยๆปล่อยลูกไก่ใช่ไหมอาจจะเปลี่ยนมุมหน่อยหลายคนอาจจะงงพอดีข้างนอกฝนตก เชื่อปะเนี่ยไม่เชื่ออย่าไปเชื่อเลยขี้โม้ <laughs> ข้างนอกอากาศมันร้อนแล้วกล้องมันดับพี่เอฟก็เลยต้องเข้ามาข้างในอะหลบแดดนะครับ ก็ประมาณว่าถ้าเกิดเราเอาลูกไก่ไปคืนเขาแล้วตอนเย็นเนี่ยนะครับเดี๋ยวลูกไก่เขาก็จะค่อยๆวิ่งตามฝูงเข้าไปหาแม่เขาเอง ก็ประมาณแค่นั้นเองนะฮะก็ดูแลนิดนึงดีกว่าเสีย เพราะว่าพี่เอฟเจอมาหลายครั้งแล้วไง แล้วก็เพิ่งลองทำ แล้วมันเฮ้ยโอเคมันใช้ได้ไงก็เลยให้เอามาเล่าสู่กันฟัง ถามว่าทำกี่ตัวแล้วปีนี้ทำมาเกือบ10ตัวแล้วเนี่ยวันนี้ที่ให้ดูนี่ก็คือตัวที่10รอดทุกตัวนะครับผมมารอดทุกตัวไม่ใช่ว่า เพิ่งรอดเนาะมารอดทุกตัวก็เลยเอามาบอกกันนะฮะ จะได้ไม่ต้องเสียผลผลิตไปที่เราอุตส่าห์พยายาม สร้างสรรค์มันขึ้นมานะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้เพียไปละ บ๊ายบาย